ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
พบกับช้างนะครับ
แนนค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่ที่โครงการอะไรครับ
Unio จรัญสามค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะครับต้องบอกเลยนะว่าเป็น developer ของอนันดานะครับ
ฮะอนันดา
ใช่ครับ ซึ่งอนันดาเนี่ยดูแลทั้งธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดได้ดีมากๆเลยนะครับ
อืม
ส่วนกลางก็จะเนียบมากๆใช่ครับแล้วก็โครงการนี้นะครับยังมีเป็นรถที่รับส่งนะครับ
ไม่น่าล่ะอารมณ์แบบเหมือนอยู่ในสวนเนาะเหมือนอยู่ในสวนเลย
ระหว่าง เอ็ม อาร์ ที สถานีท่าพระแล้วก็ บี ที เอส บางหว้าด้วยนะครับ
อืม สะดวกสบายเหมือนกันเนาะ
สะดวกสบายมากๆเลย ห้องที่เราจะพาขึ้นไปดูนะครับ เป็นห้องขนาด สามสิบ ตารางเมตรนะครับผม โอเค
อืม
ถ้าห้องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที แต่วันนี้ขอพาไปดูสระว่ายน้ำก่อนดีกว่ามาเลยทางนี้ครับ ที่นี่นะครับก็จะเป็นสระแบบระบบเกลือนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าสระเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่สีเขียวรอบโครงการมีเยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะมี เซเว่น อีเลฟเว่น ภายในโครงการด้วยนะครับผม
อืมสระว่ายน้ำสวยมากเลยอะ
โอเคครับ เดี๋ยวถ้าห้องนี้จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูบนห้องกันได้เลยนะครับ
ไปเลยไปเลย
ไปกันเลย ก็ขึ้นมาอยู่บนห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งห้องนี้เราต้องบอกเลยนะว่าแบ่งแยกห้องนั่งเล่น ห้องนอนแล้วก็ห้องครัวได้อย่างลงตัวเลยนะครับ จากห้องสตูดิโอเราทำให้กลายเป็นห้อง one bedroom plus ได้เลย ห้องนี้ขนาดเกือบ สามสิบ ตารางเมตรนะครับผม ก็ในโซนห้องนั่งเล่นของเรานะครับ ก็จะมีเป็นตรงนี้ก่อนเลยประตู ตัวนี้อยากแนะนำมากเป็น digital door lock นะครับที่เราเปลี่ยนให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้ได้ทั้งสแกนลายนิ้วมือ กดรหัสผ่านแอปได้นะครับ แล้วก็กดรหัสก็ได้นะครับผม ฟังก์ชันเยอะมากๆเลย ตรงนี้นะครับก็จะมีชั้นวางทีวีของคอนเซปต์ให้นะครับ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนะ เราจะใช้เป็นโทนสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อคุมโทนให้กับห้องนะ
เอ๊ะคุณช้างอันนี้ห้องนี้เหมือนแบบใหม่ของเราปะ
ใช่ครับ
ปกติไม่ใช่แบบนี้ปะ
ตัวนี้เราให้ interior ออกแบบให้ใหม่นะครับ จากที่เราเคยทำเป็นกรอบแล้วก็ตีอย่างนี้เนาะเราทำให้มันกว้างไปเลย
ใช่ปะ
แล้วข้างข้างล่างจะเป็นโล่งๆเนาะ
เป็นเป็น
ตรงนี้เราก็จะตีคิ้วให้แบบนี้
เออ
เป็นช่องช่องแบบนี้
ใช่เอ้ยอันนี้แบบใหม่เนาะ
ไฟก็เหมือนเดิมครับ ปรับองศาได้ สามร้อยหกสิบ องศานะ ตรงนี้ส่องเข้าผนังให้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็น
อืม sofa bed
sofa bed นะครับผม
ดึงได้
ดึงออกมานอนได้เลยนะ ตัวนี้ถ้าเราปรับนอนมันก็จะประมาณเตียงสามจุดห้า
เหมือนเตียงเออเหมือนเตียงเลย
ฟุตเลย แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะวางหน้าโซฟาแบบน่ารัก cute ๆให้นะครับ มุมนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารหรือว่านั่งทำงานตรงนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าเพื่อนๆอาจจะย้ายโซนเองก็ได้นะ เอาตู้วางรองเท้ามาวางตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เลื่อนโต๊ะไปไว้ข้างหลังตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เหลือเยอะมากๆคุณแนนลองกางแขนดิ
อืม โอ้นะนะ
เห็นไหม สองคนนี้ยังไม่สุดเลยนะ ในห้องนั่งเล่นของเราถือว่ากว้างมากๆเลยโอเค
กว้างมากๆเลย
ลองไปดูในโซนห้องนอนกันบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวประตูใหม่ปกติไม่ใช่แบบนี้
ประตูใช่ปกติจะเป็นใสนะ ตัวนี้พอดีทีมงานเราไปญี่ปุ่นมา ก็เลย
เออเหมือนญี่ปุ่นเลยเนาะ
เห็นภาพของญี่ปุ่นนะครับ
ไออุ่นจากญี่ปุ่น
เขาก็จะติดเป็นกระจกแบบเป็นขุ่นให้นะครับผม
อืมอันนี้ไม่ต้องติดม่านแหละ
เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะครับ มันจะไม่เห็นข้างในเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยโอเคเข้ามาดูในโซนห้องนอนนะครับอยากจะให้ดูตรงนี้ก่อนเลยเป็นผนังที่เราบิวให้เป็นช่องแบบนี้นะครับ
อันนี้แบบใหม่เนาะแบบใหม่เนาะไม่เหมือนแบบเก่าเลยแล้วข้างล่างก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดูดูมิติแล้วก็ดูสบายตากว่าเดิมอีกอะกรอบรูปนี่คือแถมให้เนาะใหญ่ขนาดนี้ยังแถมให้เลย
แบบใหม่ครับ มีมีมิติอะไรมากขึ้นนะครับ แถมให้ด้วย
อันนี้ปรับได้ปะปรับได้เหมือนกัน
ปรับได้เหมือนข้างนอกเลยแล้วก็ก็จะมีเตียงขนาดห้าฟุตให้นะครับเป็นเตียงใหม่ฟูกใหม่นะครับอยากให้ดูตรงหัวเตียงนิดนึงนะครับดูสีที่เราคุมโทนเอาไว้นะครับระหว่าง
ปรับได้เนาะ เตียง ห้าฟุต สวยนะเนี่ย อืม
สีเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะครับในห้องก็จะใช้เป็นลายไม้สีน้ำตาลสลับขาวนะครับ
นี่ค่ะ ใช่ตู้เสื้อผ้าก็เข้ากันนะเป็นเซตเดียวกันนะเนี่ย
ลองดูตู้เสื้อผ้าตรงนี้ครับขนาดเกือบสองเมตรนะเก็บของได้แบบเยอะเลยนะครับแล้วก็ในโซนตรงนี้ก็จะติดเป็นผ้าม่านให้สองชั้นนะครับเป็นผ้าม่านสีขาวก่อนเนาะแล้วก็ปิดเป็นผ้าม่านทึบให้แบบนี้ถ้าตัวนี้เราปิดนะครับคือห้องมืดเลยนะกัน ยู วี ได้เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
นอนกลางวันได้สบายนะไม่ร้อนอุ้ยห้องนี้แอร์ตัวใหญ่แต่ตัวเดนกี
ใช่ครับแล้วก็มีแอร์เป็นของไซโจเดนกิขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ให้นะครับ
ไปไปห้องห้องครัวต่อดีกว่า
ไปห้องครัวกันต่อเลยตัวครัวเนี่ยครับเรารื้อของเดิมออกไปเลยนะครับเราบิวให้ใหม่เลยก็จะเป็นลายเหมือนเดิมก็เป็นลายแบบลายไม้แบบนี้นะครับเก็บของได้เยอะเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะวางไมโครเวฟได้แบบพอดีเลยนะเพราะว่าตัวนี้ก็จะมีเป็นช่องที่เอาปลั๊กลงมาเสียบตรงนี้ได้นะครับข้างล่างตรงนี้ก็เก็บของได้แบบเยอะจุใจเลยนะ
อืม ไม่ถึง โอ้โหก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ยสามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยแล้วก็ติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อยแล้วด้วยดีอ่ะโครงการนี้ดีจัง
ดีใช่ไหมครับ
ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
แล้วก็มาดูทางด้านโซนห้องน้ำกันบ้างนะครับเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้ทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับติดเครื่องทำน้ำอุ่นของชาร์ปให้นะครับห้องน้ำก็กว้างเลยนะแล้วก็มีกระจกบานใหญ่ให้แบบโอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปให้ฟังกันดีกว่าว่าเพื่อนๆจะมีความสามารถในการกู้สินเชื่อห้องนี้ได้หรือเปล่านะครับต้องมีฐานเงินเดือนเท่าไหร่ผ่อนประมาณเท่าไหร่นะครับไปกันเลย เพื่อนๆนะครับที่มีฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับผมก็สามารถกู้ห้องนี้เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ
หมื่นหกเองเหรอ
หมื่นหกพัน เท่านั้นครับ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน เนี่ยก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องไม่มีภาระผ่อนอะไรเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทอายุงานขั้นต่ำสี่เดือนก็สามารถกู้ได้แล้วนะครับ
โอเคถ้าจะติดต่อหาเราทำไงดี
Inbox หาเราได้เลยนะครับหรือว่าทางทางไหนคุณแนน <laughs> ข้างล่างครับข้างล่างนี้เลยไม่ว่าจะเป็น
ข้างล่างข้างบนข้างล่าง
Line แอด Facebook หรือโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับก็จะมีแอดมินคอยปรึกษาพีวงเงินการกู้ให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับไม่ต้องปวดหัวเลยนะเรื่องไปวิ่งไปกู้ธนาคารอะไรต่างๆนะครับซึ่งทางเราอ่ะทำธุรกรรมให้เสร็จจนถึงวันโอนเลยนะครับกดไลค์กด
ยื่นกู้เนาะอ่า
Subscribe เอาไว้นะครับจะไม่ได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆห้องใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะต้องลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
จะได้ไม่พลาดโอกาสเนาะ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย